สนับสนุนโดย 98 อีสาน FM คลื่นอีสานอันดับหนึ่งของคนกรุงเทพมหานคร ออกตัวอย่างทันควันเมื่อสาวอั้ม นันทิยาถูกหาว่ามีป๋ากระเป๋าหนักควักเงินเปิดร้านอาหารให้ ว่าแต่เรื่องจริงที่แท้ทรูเรื่องนี้เป็นแบบไหนไปฟังกันค่ะ
โอ๊ยมีแต่เสี่ยขาดจ้องป้องแจ้งแป้งอะค่ะไม่มีละค่ะระดับนี้ถ้าเกิดมีเสี่ยเลี้ยงสบายกว่านี้ค่ะจะต้องโอเคกว่านี้อันนี้เราก็ยังทำงานงกๆอยู่นะคะก็ยังเปิดร้านเบอร์เกอร์แล้วก็ยังตะลอนตะลอนร้องเพลงรับงานอยู่เลยค่ะ
แต่มีไหมมีแบบมานำเหนออะไรอย่างงี้มีป่ะ
มันก็เคยมีค่ะแต่ว่ามันด้วยความถูกต้องเรื่องของเขามีครอบครัวอะไรมันก็ไม่เหมาะสมอะค่ะก็เลยยังคิดว่าเรายังได้ไปอีกไกลคุณยังได้ไปต่อ